ไขมันในเลือดสูงแต่ไม่อยากกินยา ให้ทำ 5 ข้อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอเมย์ MAY I Health You นะคะ ในคลิปนี้นะคะ หมอจะพาเพื่อนๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับ how to ทำยังไงที่จะช่วยลดไขมันในเลือด โดยไม่ต้องกินยา หรือทานยาให้น้อยที่สุด ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับ how to ลดไขมันในเลือดนะคะ หมอจะพาทุกคนไปทำความรู้จักก่อนว่า ไขมันในเลือดของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ จริงๆ แล้วไขมันในเลือดของเราจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ ค่ะ คือคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ค่ะ โดยเฉพาะไอ้เจ้าคอเลสเตอรอลเนี่ยเขาเป็นเหมือนเป็นสมาชิกคนหนึ่งที่อยู่ในร่างกายของเรา เป็นคนคนหนึ่งแล้วเวลาเขาจะเดินทางไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย เขาจะต้องขึ้นรถไปนั่นเองค่ะ ซึ่งรถเนี่ยจะมีทั้งคันใหญ่และคันเล็กค่ะ รถคันเล็กเปรียบเสมือนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า LDL หรือที่เราจะคุ้นเคยกับชื่อไขมันตัวเลวนั่นเองค่ะ เมื่อ LDL รถมอเตอร์ไซค์บรรจุตัวคอเลสเตอรอลเข้าไปนะคะ เนื่องจากเขาเป็นรถคันเล็กเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นคือ เขาสามารถแทรกไปตามซอยต่างๆได้อย่างง่ายขึ้น นั่นแปลว่าเขาสามารถเข้าเส้นเลือดไปทำอันตรายต่างๆกับหลอดเลือดของเราได้มากขึ้นนั่นเองค่ะทำให้หลอดเลือดของเราแข็งตัวมากขึ้น ตีบมากขึ้น จนก่อให้เกิดปัญหาเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคสโตรกมากขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยไอ้เจ้า HDL คืออะไร อันนี้ก็คุ้นเคยกันเหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างที่หมอบอกค่ะ คอเลสเตอรอลเปรียบเสมือนเป็นคนคนหนึ่ง เวลาเขาขึ้นรถคันเล็ก เราเรียกว่า LDL เวลาเขาขึ้นรถบัส รถเมล์ รถคันใหญ่ขึ้น อันนี้เรียกว่า HDL ค่ะตัว HDL คันนี้เนื่องจากว่าเขาเป็นรถคันใหญ่ เขาจะไม่ค่อยเข้าซอยไปตามซอยเล็กๆ ดังนั้นเขาจะเข้าเส้นเลือดได้ยากค่ะ ทำให้ตัว HDL ไม่ค่อยก่อปัญหากับเส้นเลือดของเรานั่นเอง นั่นแปลว่าตัวที่มักจะก่อปัญหากับร่างกายของเราที่คุณหมอชอบทักเราบ่อยๆ จึงมักจะเป็น LDL และไตรกลีเซอไรด์นั่นเองค่ะ ไตรกลีเซอไรด์คืออะไร ไตรกลีเซอไรด์นะคะ อย่างที่เพื่อนๆอาจจะพอเคยได้ยินมาบ้างไตรกลีเซอไรด์จะอยู่ตามพวกเหนียงต่างๆค่ะ เวลาเราจับแล้วมันหยุ่นๆ เนี่ยแหละค่ะ คือไตรกลีเซอไรด์ รวมไปถึงในจุดที่เรา อาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็คือไขมันที่พอกอยู่ในตับนั่นเอง นี่ก็เป็นปัญหาจากไตรกลีเซอไรด์ที่สูงด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นไขมันที่ก่อปัญหาในร่างกายของเราจึงเป็นได้ทั้งจาก LDL และจากไตรกลีเซอไรด์นั่นเองค่ะ แต่นั่นแปลว่าไขมันคือสิ่งที่ไม่ดีกับเราทั้งหมดเลยหรือเปล่า นั่นก็ไม่ใช่ค่ะ ร่างกายของเรายังจำเป็นต้องใช้ไขมันในการดำรงชีวิตประจำวันค่ะ เพราะว่าไขมันรวมถึงไอ้ตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยยังเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างฮอร์โมนสำคัญต่างๆในร่างกายไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศ หรือว่าฮอร์โมนที่ช่วยเรื่องของความเครียด ความอดทนของร่างกายนั่นเองค่ะ อันเนี้ยก็ต้องใช้ตัวไขมันคอเลสเตอรอลนะ ถ้าน้อยเกินไปฮอร์โมนตรงนี้ก็อาจจะน้อยเกินไปและมีปัญหาต่างๆตามมาได้ รวมถึงเป็นส่วนประกอบสำคัญในเรื่องของเยื่อหุ้มเซลล์เป็นส่วนประกอบของเซลล์นั่นเอง การที่เราไม่มีไขมันเลยนั่นแปลว่าเซลล์ของเราจะอยู่ไม่ได้นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นปัญหาอีกเช่นกัน ดังนั้นความสำคัญในเรื่องของไขมันเนี่ยก็คือพยายามรักษาระดับให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ไม่น้อยเกินไปจนร่างกายทำงานผิดปกติ และไม่มากเกินไปจนก่อให้เกิดปัญหาโรคต่างๆตามมามากมายนั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะ 5 วิธีในการลดไขมันในเลือดโดยไม่ต้องพึ่งยาที่หมอเกริ่นไปในตอนต้นๆนะคะ มีวิธีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ ไขมันสูงก็ต้องลดไขมัน ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นนี้ยังคงใช้งานได้อยู่นะคะ แต่อย่างที่หมอบอกไปค่ะ ไขมันเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นกับร่างกายของเราเหมือนกัน ดังนั้นไขมันชนิดไหนบ้างที่เราจะต้องลดนะคะ อันดับแรกเลยก็คือไขมันอิ่มตัวหรือ saturated fat นั่นเองค่ะไขมันอิ่มตัวเนี่ยเหล่านี้เนี่ยเขามักจะนิยมนำมาใช้ในเรื่องของการปรุงอาหารต่างๆนะคะ เช่นพวกน้ำมันหมูไขมันจากสัตว์นะไอ้พวกมันหมูก้อนๆที่วางอยู่บนเตาหมูกระทะอันนั้นอะไขมันอิ่มตัวเหมือนกัน รวมไปถึงที่อยู่ในพวกชีสพวกเนย หรือพวกน้ำมันมะพร้าวนี่ก็เป็นไขมันอิ่มตัวเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ว่าหมอจะไม่ให้กินเลยนะคะไขมันอิ่มตัวก็ยังคงจำเป็นกับร่างกายเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราลดปริมาณลงค่ะ จากแต่เดิมในแต่ละวันเรากินแบบ unlimit เลย กินไข่แดงดอง 8 ฟองต่อวัน อันนี้มันก็เยอะเกินไปนะคะ เราจะต้องลดปริมาณลงเหลือเพียงประมาณ 5% ของแคลอรี่ที่เราทานต่อวันนะคะ หรือเอาง่ายๆเนี่ยก็คือไข่แดงสักประมาณไม่เกินสัก 2-3 ฟองต่อวันเท่านั้นก็เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายแล้วที่หมอไม่อยากให้ตัดไขมันอิ่มตัวไปเลยเนี่ย เพราะว่าอาหารแต่ละอย่างนอกจากเขาจะมีตัวไขมันอิ่มตัวแล้ว เขายังมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นกับร่างกายแพ็ครวมมาด้วยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นในไข่แดง ไข่แดงเนี่ยนอกจากจะมีไขมันอิ่มตัวแล้ว เขายังมีวิตามินดี มีเรื่องของแร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นกับร่างกาย ดังนั้นถ้าเราจะไม่กินไข่แดงเลยก็คงน่าเสียดายอยู่ใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ทีนี้เนี่ยพอเรารู้กันแล้วว่าตัวไขมันอิ่มตัวมันเป็นปัญหาลำดับต่อมาเนี่ยพวกโรงงานต่างๆเขาก็คิดแล้ว เอ้ย คนรักสุขภาพเขาจะไม่ค่อยกินไขมันอิ่มตัว งั้นเขาเลี่ยงบาลีค่ะ โดยการเอาไขมันไม่อิ่มตัว มาผ่านกระบวนการแปรรูปต่างๆ บอกว่า เฮ้ย เนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราไม่มีไขมันอิ่มตัวนะ แต่สิ่งที่ได้มาจากการแปรรูปไขมันไม่อิ่มตัว คือสิ่งที่เรียกว่า trans fat ค่ะ ซึ่งแย่กว่าไอ้ไขมันอิ่มตัวนี่อีกไอ้ไขมันอิ่มตัวเนี่ยหมอบอกว่าทานได้แต่ลดปริมาณลงใช่ไหมคะ แต่ trans fat เนี่ยหมอไม่อยากให้ทานเลยค่ะ เพราะมันคือการเอาไขมันไม่อิ่มตัวมาแปรรูป ทำให้ อายุการใช้งานหรือเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมันมีอายุที่ยืนยาวขึ้น life shelf มันดูเยอะขึ้น ทำให้โรงงานเนี่ยเขาขายสินค้าต่างๆได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพวกเบเกอรี่ ขนมถุงขนมซอง มันฝรั่งทอด หรือรวมไปถึงพวก ขนมต่างๆ ขนมถุงต่างๆ พวกนี้จะมีไขมันทรานส์ค่อนข้างเยอะ อยากให้หลีกเลี่ยงเลยค่ะ เพราะว่าพวกนี้จะทำให้ไขมันในร่างกายของเราเนี่ยขึ้นสูงมากกว่าไขมันอิ่มตัวซะอีก ทีนี้ถ้าหมอบอกว่าให้หลีกเลี่ยงเรื่องของไขมันอิ่มตัวกับไขมันทรานแล้ว แล้วหนูจะไปกินอะไรได้ล่ะคะหมออะถ้าเราไม่ใช้ตัวน้ำมันหมูใช่ไหมคะ หมอก็อยากให้เราค่อยๆเปลี่ยนน้ำมันในชีวิตประจำวันของเราค่ะ แทนที่เราจะใช้น้ำมันหมู ลองไปใช้เกี่ยวกับน้ำมันที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวในการประกอบอาหารนะคะ เช่นในเรื่องของน้ำมันรำข้าวกับน้ำมันมะกอกนั่นเองค่ะ เลือกชนิดให้เหมาะสมกับเมนูอาหารที่เราทำน้ำมันรำข้าวนะคะ นอกจากเขาจะมีสัดส่วนของปริมาณไขมันไม่อิ่มตัวมากกว่าไขมันอิ่มตัวแล้วนะคะ เขายังมีสารสำคัญที่เรียกว่าแกมมาโอริซานอลค่ะ ซึ่งหมอเคยพูดไว้ในคลิปนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวหมอแนบลิงก์ไว้ให้ อย่าลืมไปดูกันนะคะ ไอ้เจ้าแกมมาออริซานอลเนี่ยเขาสามารถช่วยลด LDL ได้ด้วยตัวของเขาเองด้วย ดังนั้นการเปลี่ยนมาเป็นน้ำมันรำข้าวเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีไม่น้อยเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ เช่นน้ำมันมะกอกเนี่ย น้ำมันมะกอกเนี่ยจะเป็นไขมันไม่อิ่มตัวชนิดมูฟานะคะ หรือเชิงเดี่ยวนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยก็สามารถลดไขมัน LDL ได้ด้วยเช่นกัน ลองเปลี่ยนจากไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานนะคะ มาเป็นเรื่องของน้ำมันที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวดู แบบนี้จะทำให้เราสามารถลดไขมันในเลือดได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือการลดน้ำตาลในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ เอ๊ะหมอและการลดน้ำตาลนี่มันเกี่ยวอะไรกับไขมัน หมอก็พูดอยู่ต้นคลิปว่าหมอจะมาลดไขมันไม่ใช่หรอ แล้วน้ำตาลมันเกี่ยวอะไร เนี่ยตัวเกี่ยวอย่างยิ่งยวดเลยล่ะค่ะ เพราะน้ำตาลที่หมอจะพูดถึงเนี่ยจะเป็นน้ำตาลในกลุ่มที่เราเรียกว่า added sugar หรือน้ำตาลที่เติมเข้าไปนอกจากน้ำตาลที่อยู่ในวัตถุดิบของอาหารนั้นๆนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นการรับประทานน้ำผลไม้ ผลไม้เนี่ยเขาก็จะมีน้ำตาลของเขาอยู่แล้วแหละ อยู่ในตัวผลไม้ของเขาเอง ไม่ว่าจะเป็นส้ม แอปเปิล กล้วย พวกเนี้ยเขามีผลไม้ในตัวนั้นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบางทีแล้วเรารู้สึกว่าเราคั้นออกมาแล้วมันยังหวานไม่พอ รสชาติยังกลมกล่อมไม่พอ ก็จะมีการเติมน้ำเชื่อมเข้าไป น้ำเชื่อมนั่นแหละค่ะคือ added sugar ซึ่งตัวก่อปัญหาส่วนมากมักจะเป็น added sugar ค่ะ เพราะส่วนนี้มักจะเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยว ไม่ค่อยมีกากใย เมื่อเรากินเข้าไปไอ้เจ้า added sugar เยอะๆเนี่ยมันจะทำให้น้ำตาลของเราพุ่งสูงขึ้น และยิ่งไปกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินค่ะ ยิ่งทำให้เรารู้สึกหิวมากขึ้น อยากกินมากขึ้น เมื่อเรากินเยอะเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้แคลอรี่ในร่างกายของเราเนี่ยมันเหลือใช้นั่นเองค่ะ และนำไปเก็บในรูปของไขมัน เช่นในรูปของไตรกลีเซอไรด์นั่นเอง ดังนั้นการกินน้ำตาลเยอะๆจึงทำให้ตัวไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากน้ำตาลปกติแล้วนะคะ น้ำตาลอีกชนิดหนึ่งที่จะเป็นปัญหากับเราคือน้ำตาลผลไม้ที่เรียกว่าน้ำตาลฟรุกโตสนั่นเองค่ะ น้ำตาลฟรุกโตสนะคะ อย่างที่หมอเคยพูดไปว่าน้ำตาลผลไม้ชื่อดูเหมือนจะดีนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นน้ำตาลตัวร้ายเลยค่ะ เพราะว่าไอ้เจ้าน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยสามารถไปทำให้ตัวไตรกลีเซอไรด์สูงขึ้นได้โดยตรงเลยเหล่านี้นะคะ นอกจากอยู่ในผลไม้แล้วเขาจะอยู่ในพวกน้ำผึ้ง รวมถึงน้ำเชื่อมข้าวโพดที่เขามักจะใส่ในขนมหวานต่างๆด้วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นแก้ไขความเชื่อเดิมนะคะว่า อุ๊ย ไขมันสูงน้ำตาลสูง หนูไม่ได้กินน้ำตาลเลยหมอ หนูไม่ได้เติมน้ำตาลลงในกาแฟเลยนะ หนูใส่น้ำผึ้งแทนค่ะ หมอมองบนแล้วนะคะ เพราะว่าการใส่น้ำผึ้งก็ยังทำให้น้ำตาลในเลือดสูงได้ และยิ่งทำให้ไขมันในเลือดสูงได้ด้วยค่ะ และในข้อที่ 3 นะคะ เมื่อพูดถึงน้ำตาลแล้วเราก็คงจะต้องพูดถึงคาร์โบไฮเดรตด้วยเช่นกันค่ะ คาร์โบไฮเดรตกับน้ำตาลมักจะมาคู่กันค่ะ เพราะว่าเป็นอาหารในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วคาร์โบไฮเดรตเนี่ยไม่ใช่ตัวปัญหาหลักเหมือนกับน้ำตาลนะคะ คาร์โบไฮเดรตยังจำเป็นกับร่างกายของเราอยู่ในการดำรงชีวิตประจำวัน แต่การกินคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเราต้องเลือกนิดนึงค่ะ อยากจะให้หลีกเลี่ยงคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว และเลือกกินเรื่องของคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนค่ะ เพราะการที่เราทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน หรือคาร์โบไฮเดรตที่เขามีกากใยย่อยช้า เขาจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราไม่ได้พุ่งสูงขึ้นมากค่ะทำให้ส่วนเกินของน้ำตาลเนี่ยไม่ได้ไปกระตุ้นเรื่องของฮอร์โมนอินซูลินมากนัก โอกาสที่จะเอาไปเก็บไปพอกเป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์มันก็จะลดลงทำให้ไขมันในเลือดเรามันไม่ได้เพิ่มเยอะเกินไปนั่นเองค่ะ อย่างเช่นนะคะ อยากจะให้ลองเปลี่ยนข้าวขาวนะคะข้าวสวยข้าวเจ้าขาวๆที่เรากินเนี่ยให้เป็นข้าวกล้อง หรืออาจจะเป็นธัญพืชไม่ขัดสี เหล่านี้เนี่ยจะเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนค่ะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราไม่ได้ขึ้นสูงมาก และไขมันก็จะไม่ได้ขึ้นสูงมากตามมานั่นเองค่ะ และประโยชน์อีกอย่างที่แถมมาจากการทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ ก็คือเขามักจะมีไฟเบอร์ปริมาณมากอยู่ในนั้นด้วยค่ะไอ้เจ้าเส้นใยไฟเบอร์เนี่ยมีความสำคัญกับคนที่เป็นโรคไขมันในเลือดสูงมากๆ เนื่องจากว่าไฟเบอร์ตัวนี้นะคะ เมื่อรับประทานไปพร้อมกับมื้ออาหาร เขาจะช่วยดูดซับไขมัน แทนที่ไขมันเหล่านี้จะถูกเก็บเข้าไปใช้ในร่างกายของเรา ก็จะถูกขับมาพร้อมกับไฟเบอร์ ขับออกมาทางอุจจาระนั่นเองค่ะ ก็คือลดปริมาณการดูดซึมไขมันจากมื้ออาหารของเรานั่นเองดังนั้นจึงมีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ ในการเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวให้เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน และได้ประโยชน์ของแถมจากไฟเบอร์ด้วยนั่นเองค่ะ และข้อที่ 4 นะคะ หมออยากจะบอกว่าแอลกอฮอล์ทุกชนิดมีความสัมพันธ์กับเรื่องของไตรกลีเซอไรด์สูงโดยตรงเลยค่ะ ดังนั้นหมอจะต้องแนะนำคนไข้ทุกคนเลยนะคะว่าให้หยุดการรับประทานแอลกอฮอล์ทุกชนิดเลยค่ะทำไมต้องหยุดขนาดนั้นหรอหมอ หมอมีตัวอย่างมาเล่าให้ฟังค่ะ อันนี้เป็นเคสที่หมอเจอเองเลย มีคนไข้หมอคนนึงค่ะ เป็นคนไข้ผู้ชาย เขารักษากับคุณหมอจากในหลายๆโรงพยาบาลหลายๆที่มาแล้ว เขาทานยาไขมันอยู่ตลอดมาประมาณ 1-2 ปี แต่ว่าไอ้ตัวไขมันไตรกลีเซอไรด์เขายังอยู่ที่ประมาณ 600-800 อยู่ตลอดเวลาไม่ลงเลย แต่ว่าวันนั้นเขาบังเอิญว่ามาเจอกับหมอที่หมอไปรับเวรอยู่ตรงนั้นพอดีก็ปรากฏว่าถามไปถามมาค่ะ ก็คือเขายังคงทานเหล้าอยู่ทุกวันเป็นประจำ เหล้าขวดใหญ่อยู่ประมาณวันละประมาณตอนนั้น 3-4 ขวดต่อวันทานทุกวันต่อเนื่องกันมาตลอดโดยไม่ได้หยุดเลย อ่ะเราก็เลยปรับความเข้าใจกันใหม่ว่าโอเควันนี้หมอจะยังไม่เพิ่มยานะให้ลองไปหยุดเหล้าดูก่อนพอเขาหยุดเหล้าแล้วเนี่ยผ่านไปสักประมาณ3เดือน6เดือนเรามีโอกาสได้เจอกันอีกรอบนึงก็ผลปรากฏว่าไอ้เจ้าตัวไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยลดลงมาเหลือแค่ไม่เกิน200เองค่ะซึ่งเหลือเชื่อมากๆเลยไปดูขนาดยาตอนนั้นเนี่ยคือยังไม่มีการเพิ่มยาเลยหลังจากที่คนไข้หยุดเหล้ามาดังนั้นหมอยืนยันเลยนะคะว่าเรื่องของแอลกอฮอล์ทำให้ไขมันในเลือดขึ้นสูงจริงๆโดยเฉพาะไตรกลีเซอไรด์ถ้าไม่อยากโดนเพิ่มยาสำรวจตัวเองและหยุดแอลกอฮอล์ก่อนเลยนะคะและข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะการออกกำลังกายก็ยังเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นในการลดไขมันในเลือดอยู่ค่ะอันนี้ยังยืนยันเลยซึ่งชนิดของการออกกำลังกายระดับของการออกกำลังกายที่หมอจะแนะนำนะคะหมอจะแนะนำให้ออกกำลังกายในระดับความแรงปานกลางหรือ moderate intensity exercise นั่นเองค่ะประมาณ 30-40 นาทีต่อวัน 3-4 วันต่อสัปดาห์เอ๊ะหมอไอ้ moderate intensity exercise เนี่ยมันเป็นยังไงเหรอหมอมันขนาดไหนถึงปานกลางอ่ะหมอมีวิธีสังเกตง่ายๆนะคะให้ออกกำลังกายให้เรามีความเหนื่อยให้ยังพอจะพูดได้จบประโยคบ้างถ้าสมมติหอบพูดไม่จบประโยคไม่เป็นประโยคแล้วแบบนี้หนักเกินไปนะคะอันนี้เขาเรียกอาจจะแบบเริ่มความหนักเกินไปแล้วไม่ใช่ moderate intensity แล้วหรือถ้าสมมติว่ายังออกกำลังกายไปร้องเพลงไปได้อ่ะอันเนี้ยเบาเกินไปอันนี้ไม่เอาเอาให้ยังพอพูดจบประโยคพูดกับคนข้างๆพอรู้เรื่องได้อ่ะอันเนี้ย moderate intensity exercise ทีนี้ชนิดเราจะออกกำลังกายชนิดไหนได้บ้างนะคะถ้าสมมติว่าเรายังอายุน้อยๆอยู่อาจจะยังพอ ว่ายน้ำได้วิ่งจ็อกกิ้งก็ได้นะคะวิ่งลู่วิ่งก็ได้อ่ะอันนี้โอเคคนอายุน้อยหมอไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่แต่ถ้าคนที่อายุเยอะๆเนี่ยเราอาจจะต้องออกกำลังกายด้วยความระมัดระวังนิดนึงโอเคอาจจะเป็นเดินเร็วๆเดินแกว่งแขวนหรือว่าอาจจะเป็นการปั่นจักรยานได้เหมือนกันซึ่งขอให้อย่าหนักเกินไปอย่างที่หมอเล่าให้ฟังให้ยังพอพูดจบประโยคได้บ้างแต่ความสำคัญเนี่ยไม่ใช่เรื่องของชนิดของการออกกำลังกายเท่านั้นนะคะแต่เป็นเรื่องของระยะเวลาในการออกกำลังนั่นเองค่ะเพราะถ้าสมมติว่าเราออกกำลังกายแค่ประมาณ 10-20 นาที ร่างกายเราเนี่ยในขั้นต้นนะคะในการใช้พลังงานเขาจะดึงคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลมาใช้ก่อนเสมอค่ะถ้าออกกำลังกายแค่ 10-20 นาทีร่างกายยังไม่ทันใช้เรื่องของคาร์โบไฮเดรตหมดเลยค่ะจะไปดึงไขมันออกมาใช้ได้ยังไงก็คงเป็นไปไม่ได้ดังนั้นหมอจึงแนะนำให้ออกกำลังกายอย่างน้อย 30-40 นาทีเพื่อเปิดโอกาสให้ร่างกายเนี่ยดึงไขมันออกมาใช้นั่นเองค่ะถึงจะเริ่มมีประโยชน์ในการลดไขมันนะคะส่วนเรื่องจำนวนวันหมอก็จะแนะนำประมาณ 3-4 วันต่อสัปดาห์ให้มีเวลาพักผ่อนบ้างอย่าโหมจนเกินไปนะคะ เพียงเท่านี้เองค่ะเพื่อนๆก็จะสามารถลดไขมันในเส้นเลือดของเราได้โดยอาจจะไม่ต้องพึ่งยาเลยด้วยซ้ำรอบหน้าคงได้ไปเซอร์ไพรส์หมอกันแล้วล่ะ ต่อให้คนบางคนนะคะที่ยังทานยาอยู่ หรือยังจำเป็นต้องทานยาอยู่ ถ้ายังคงปฏิบัติตัวแบบนี้ตามที่หมอแนะนำต่อไปนะคะ ในภายภาคหน้าก็อาจจะมีโอกาสได้ค่อยๆลดยาลงเรื่อยๆ หรืออาจจะสามารถหยุดยาเลยได้ด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเราไม่ได้มีโรคประจำตัวอื่นๆ แต่สำหรับบางคนเนี่ยที่มีเรื่องของกรรมพันธุ์เกี่ยวกับไขมันในเลือดสูง ในคนไทยของเราก็เจอเยอะเหมือนกันนะคะ คนเหล่านี้เนี่ยเขาจะลดไขมันยังไงจากการปรับพฤติกรรมเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยลงเท่าไหร่ กินยาแล้วก็ยังไม่ค่อยลงอยู่ดีอันนี้อย่าเพิ่งเสียกำลังใจไปนะคะ หมออยากจะเน้นย้ำนิดนึงเนื่องนอกจากเรื่องของการลดไขมันจากสิ่งที่หมอได้แนะนำไปแล้วเนี่ยไอ้5ข้อเหล่านั้นเนี่ยเขายังมีของแถมในเรื่องของการลดการอักเสบของร่างกาย ลดภาวะอ้วน ลดเรื่องของภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่จะตามมาได้ด้วยเช่นกันทำไว้ก็ไม่เสียประโยชน์นะคะ ยังคงให้ประโยชน์กับร่างกายของเราอยู่ดี หมอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะในการลดไขมันในร่างกาย ลดไขมันในหลอดเลือด ลดยากแต่ลดได้ค่ะ เพียงแค่การออกกำลังกาย ควบคุมอาหาร และปรับพฤติกรรมนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากหมอนะคะ